รถบ้านเข้าใหม่นะคะคันนี้ลูกค้านั้นนำมา turn นะคะ บอกก่อนว่าลูกค้าที่ออกรถกับเราไปไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ รับ turn รับตี turn หรือว่าซื้อคืนหมดเลย คันนี้เจ้าของเดิมนะคะนำมาเปลี่ยนเพราะว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นนะคะ ขยายเป็นรถครอบครัวคันนี้มันไม่พอแล้วนะ คันนี้ซื้อกับที่นี่ค่ะ เพราะว่าหลายป้ายยังเป็นของสมชายอยู่ด้านหลังยังมีสติกเกอร์สมชายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคันนี้ลูกค้าซื้อออกไปได้ปีนิดๆเนี่ย ด้านในเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ เปิดประตูมาโอ้โหถือว่าสวยนะ สภาพโอเคเลยนะคะ ด้านในของ Mazda เนี่ยจะถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว เพราะว่าด้านในเขาจะทำทรงมาคล้ายยุโรปนะคะ หน้าจอมีมาให้นะคะ แอร์เป็นวงกลมๆแบบนี้ให้ความแบบว่าสไตล์ยุโรปมากๆนะคะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะ เกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแผงวงจรนะคะ ไว้ควบคุมหน้าจอ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หมุนควบคุมตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเป็นคนขับไปคนเดียวนะคะ ไม่ถนัดใช้ตรงนี้เพราะว่าเราต้องจับเกียร์สับเกียร์นะคะ ก็คือควบคุมที่พวงมาลัยได้เลย เพราะพวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และ multi function นะคะสำหรับคันนี้ ทุกอย่างยังสวยกริบเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนแบบว่าวันแรกที่ลูกค้านำรถออกไปเลยนะเบาะหนังนะคะ สวยๆเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เหมือนด้านนอกเลยค่ะ ด้านนอกก็เป็นสีแดงใช่ไหมคันนี้คุมโทนด้านในสีดำใช่ไหมคะ ตัดขอบสวยๆเลยนะ คันนี้เนเน่บอกเลยว่าใครที่จองวันนี้นะคะ ให้ดอกเบี้ยถูกๆเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ เอาใจลูกค้านิดนึงเนาะรถสภาพสวยลูกค้าเอาออกไปถึงจะได้ปีครึ่งนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ยังสวยกริบอยู่นะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังกันค่ะว่าคันนี้สภาพมันกริบจริงเป๊ะเวอร์ทุกจุดหรือเปล่าไปจ้ะ นี่ค่ะ สีแดงเงาเงาสวยๆเลยนะจ๊ะ ด้านหน้านะคะ ตาไฟอ่ะมีการใช้งานมาตรงนี้เดี๋ยวเราสปาให้นะคะ แต่ก็ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะ มันไม่ได้เหลืองไม่ได้ขุ่นมัวมากนะคะแม็กค่ะ คันนี้จะได้เป็นแม็กอลลอยจากมาสด้านะ ส่วนยางเดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ออกไปได้ปีกว่าแล้วเนาะ น่าจะใช้งานกันมาพอสมควรนะคะ ฟิล์มนะคะ เดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันนะคะ ส่วนคิ้วคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยดูสีรอบคันสีทุกคน สวยมากนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นตัวระบบ ห้า ประตูนะคะ เป็น Mazda สองนะคะ เปิดด้านหลังโชว์นิดนึงค่ะ คันนี้ที่เก็บของกว้างๆนะคะ แล้วก็ดูยังสภาพยังสวยอยู่เลยนะ ร่องรอยการใช้งานมีน้อยมากๆนะคะ รอยอาร์ค รอยมาร์กนะคะ เดิมจากโรงงานยังครบอยู่ทุกจุดนะคะ ไม่มีการชนมานะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูของนิดนึงว่าด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆอ่ะแต่ต้องเก็บขยะทิ้งกันนิดหน่อยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ว่ายางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบเดิมๆยังไม่มีการได้ใช้นะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะ ตอนนี้นะ ทุกอย่างสวยกริบนี่เห็นไหมบอกแล้วว่ารถเดิมจริงๆนะคะ เห็นไหมสติกเกอร์เดิมสมชายยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าฟิล์มเริ่มไม่โอเคแล้วนะคะไปไปดูกันที่ห้องเครื่องบ้างค่ะ เพราะว่าด้านในดูแล้วด้านนอกดูแล้วนะคะ เหลือห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องกันจ้ะ ฮึบ นี่อ่าสิ่งที่ต้องทำแน่ๆสำหรับห้องเครื่องคันนี้ก็คือสปาค่ะทุกคนจ๋าคันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเนาะลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นรถครอบครัวนะคะคันนี้เป็นตัว Sky Active นะคะ เทคโนโลยีแบบ เครื่องเงียบสนิทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สปาให้ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆตาปั๊มโลโก้มาสด้ายังอยู่จ้ะสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ รอยอาร์ครอยมาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะคะคันนี้เดี๋ยวราคาเน่ๆลง ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าใครใจร้อน อยากได้ราคาก่อนสามารถทักหาแอดมินหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาเพราะวันนี้ได้ดอกเบี้ยถูกมากนะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง เก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย ไม่ว่าจะสัญญา เจ็ด ปีหรือ แปด ปีนะคะ ให้ไปเลยดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้นะ ให้เฉพาะลูกค้าท่านแรกที่โทรเข้ามานะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ